ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนชอบกับSAMSAM THAILANDอีกแล้วนะคะ ถ้ากินมะระขี้นกนะคะ มันจะ ดีขนาดไหนนะมาดูกันเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะมะระขี้นกนะคะ รสชาติขมๆนะคะ แล้วก็ บางคนก็ไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่ามันขมนะคะ ชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ คุณรู้หรือยังสรรพคุณของมะระขี้นกเนี่ย รากแล้วก็จนถึงเมล็ดนะคะ รสชาติขมนั้นนะคะ ถ้าใครรู้แล้วนะคะ คุณก็เอามาปลูกในบ้านของเราเลยค่ะมะระขี้นกถือว่าเป็นผลไม้ที่คุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แล้ววิตามินต่างๆที่ดีต่อร่างกายนะคะ ขณะที่สรรพคุณทางยาของมะระขี้นก ก็ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนี้นะคะ คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพหลังจากที่รับประทาน มะระขี้นกเข้าไปนะคะ บำรุงกำลังนะคะ เป็นยาบำรุงธาตุแล้วก็บำรุงกำลังนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ข้อที่สองนะคะ แก้อาการร้อนใน มะระขี้นกเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น จึงช่วยแก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้โรคกระเพาะอาหาร และรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ แก้โรคปิด แก้อาการจุดเสียดแน่นท้องนะคะ ช่วยในการขับพยาธิโดยใช้ใบสดนะคะนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำดื่ม หรือรับประทานเมล็ด สองถึงสาม เม็ดนะคะ จะช่วยใน การขับพยาธินะคะ มีสรรพคุณช่วยให้เจริญอาหารนะคะมะระขี้นกจะมีสารที่มีรสชาติขม จึงช่วยในการกระตุ้นน้ำย่อยให้หลั่งออกมานะคะ แก้อาการเบื่ออาหาร แก้อาการท้องผูกนะคะ เป็นยาระบายได้ดีนะคะ โรคกระเพาะอาหารแล้วลำไส้นะคะ ป้องกันโรคริดสีดวงทวารนะคะ ช่วยในการบำรุงสายตา มีวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีนนะคะ ยังช่วยในการบำรุงแล้วก็ถนอมสายตานะคะ แก้อาการตาฟาง แก้อาการตาบอดกลางคืนได้ดีนะคะมะระขี้นกเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ในมะระขี้นกจะมีสารที่ชื่อว่าซาลินตินนะคะ จะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด กระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนนะคะ ช่วยเสริมการเผาผลาญน้ำตาล นอกจากนั้นนะคะก็ช่วยในการชะลอการดูดมะระขี้นกมีรสชาติขมนะคะ ซึ่งสรรพคุณความขมเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะสำหรับคนที่ร่างกายไม่ถูกฝึกให้กินรสชาติขมนะคะมะระมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือดนะคะ น้ำตาลในเลือดต่ำก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีแผลในการเข้ารับการผ่าตัดนะคะ ควรหยุดรับประทานมะระอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนการผ่าตัดนะคะ เพราะอาจจะทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทั้งในระหว่างผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดมีปัญหาได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็หลังจากคลิปนี้นะคะ เราก็ทุกให้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ